อากาศร้อนแบบนี้ดื่มน้ำหรือยังครับ มาเติมความสดชื่นด้วยน้ำดื่มสิงห์ที่ผ่านเทคโนโลยี Smart Micro Filter แค่ดื่มดูก็รู้ว่าใช่ น้ำเปล่าที่ไม่เปล่าประโยชน์ น้ำดื่มสะอาด น้ำดื่มสิงห์
สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับรายการคิดดีสังคมดีทางสถานีโทรทัศน์ TNN2 ท่านผู้ชมครับ วันนี้ประเด็นของรายการก็เป็นประเด็นที่น่าสนใจนะครับ ตรงกับชื่อรายการคิดดีสังคมดี เป็นบทบาทของสถาบันพระปกเกล้านะครับ ซึ่งท่านผู้ชมคงทราบนะครับว่าสถาบันพระปกเกล้าก็เป็นสถาบันที่ เสริมอาวุธให้กับผู้บริหารในทุกระดับชั้นมาหลายๆหลักสูตร แต่มีหลักสูตรหนึ่งที่น่าสนใจมากนะครับ เป็นหลักสูตรที่ว่า ช่วยตอบโจทย์ในสังคมโลกยุคใหม่ ซึ่งจะมี ข้อขัดแย้งหรือ มีความเหลื่อมล้ำนะครับ ประเด็นที่จะสนทนานะครับเป็นเรื่องของหลักสูตรการเสริมสร้างสันติสุขกับสถาบันพระปกเกล้านะครับ แขกรับเชิญได้แก่ท่านอาจารย์ศุภณัฐ เพิ่มพูนวิวัฒน์ซึ่งปัจจุบันท่านดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสำนักสันติวิธีและก็ธรรมาภิบาลสถาบันพระปกเกล้าสวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับ
ครับพอพูด โลกในยุคปัจจุบันก็เรียกว่าเป็นโลกที่แคบแต่ความรู้สึกเนี่ย มันเปลี่ยนในความรู้สึกโลกใบเดิมในอดีตเนี่ยมันมันมันกว้างการติดต่อไปมาหาสู่กันมันลำบากมันทำให้ความรู้สึกว่ามันโลกมันกว้างชุมชนในสังคมมีน้อยแต่โลกยุคปัจจุบันเนี่ยมันแคบแล้วเพราะว่าชุมชนมันมีเยอะการไปมาหาสู่ง่ายแต่สิ่งที่เอ่อเกิดเกิดเหมือนกันในอดีตแต่ว่าปริมาณมันเพิ่มคือเรื่องของความขัดแย้งความ เห็นต่างความเหลื่อมล้ำต่างๆอันนี้ภาพเหล่านี้เนี่ยมันเป็นปัจจัย ที่ทำให้สถาบันพระปกเกล้าเนี่ย ที่ไปที่มาของการสร้างหลักสูตรด้วยไหมครับ มีภาพเป็นยังไงครับที่ไปที่มาของหลักสูตร
คือจริงๆก่อนที่จะไปพูดถึงเรื่องหลักสูตรขออนุญาตพูดถึงโลกในปัจจุบันอย่างที่บอกว่ามันมีการพัฒนา
ครับ ครับ ครับ
แต่เมื่อมีการพัฒนามันมีการเปลี่ยนแปลง
ครับ
และเมื่อไหร่ที่มีการเปลี่ยนแปลงมันก็นำมาซึ่งความเห็นต่างแล้วก็ความขัดแย้งครับ
ความเห็นต่าง อืมอืมอืม
ก็อยากจะนำเรียนว่าจริงๆเวลาเราพูดถึงเรื่องนี้เนี่ย
ครับ
เราอาจจะมองว่ามันเป็นเรื่องลบมันเป็นเรื่องที่เอ๊ะไม่ค่อยดีแต่ความจริงมันเป็นธรรมชาติ
อืม ครับ
มันคือธรรมชาติครับ
จริงทัศนะเรื่องของมองว่าเป็นเรื่องลบเนี่ยทัศนะเหล่านี้เนี่ย ความแตกต่างระหว่างคนไทยกับอ่าอย่างทางยุโรปอเมริกาเนี่ยเขามองทัศนะเหมือนกันหรือต่างกันครับ
คือคือจริงๆเวลาเราอ่าเอ่อผมผมพูดถึงเรื่องความขัดแย้งก่อนว่าความขัดแย้งเราอาจจะมองว่าเมื่อไหร่ที่มีปัญหาขัดแย้งกันเรามองเป็นลบ
ครับครับ ครับ
ไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือคนคนต่างต่างชาติมองเหมือนกัน
คือมองเหมือนกันเลย อ๋อ
แต่จริงๆแล้วถ้าเราเข้าใจเนี่ยความขัดแย้งมันคือเรื่องธรรมชาติที่เกิดขึ้น ทุกหนทุกแห่ง
ครับ
ไม่มีที่ไหนที่ไม่มีความขัดแย้ง
อืม
องค์กรใดหน่วยงานใดหากยังต้องพัฒนาอยากหากยังต้องเจริญเติบโตอยู่ความขัดแย้งเกิดขึ้นครับ
ครับ อืม ๆ
เพราะฉะนั้นสิ่งนี้เราจะต้องทำความเข้าใจกันก่อนว่าเมื่อมีความขัดแย้งแล้ว
ครับ
เราจะอยู่ร่วมกันได้อย่างไร
เอ่อ นี่คือ พ็อยนต์ สำคัญ <laughs>
อันนี้คือ point สำคัญครับเพราะฉะนั้นมันจึงเป็นที่มาที่ไปของหลักสูตร
ครับ
การเสริมสร้างสังคมสันติสุขครับ
อืม ๆ
ที่สถาบันพระปกเกล้าซึ่งมีบทบาทหน้าที่ในการส่งเสริมเผยแพร่ประชาธิปไตย
ครับ ครับ ครับ
ธรรมาภิบาลแล้วก็สันติวิธีเพราะฉะนั้นสามเรื่องใหญ่ๆอย่างนี้โดยเฉพาะเรื่องประชาธิปไตยเรามีมุมมองที่แตกต่างกัน
อืมๆ อือๆ ๆ อือ ๆ คือครับ
เมื่อมีมุมมองแตกต่างกันมีความขัดแย้งกันก็ต้องหาวิธีในการจัดการ
ครับ อือ ๆ อืม
ดังนั้นจึงเป็นที่มาที่ไปว่าสถาบันพระปกเกล้าจึงอยากให้ ผู้เข้ารับการอบรมหรือแม้แต่สังคมเนี่ย
ครับ ครับ
ได้มาเรียนรู้ว่า
ครับ
ถ้าเราจะป้องกัน
อืม ๆ
ถ้าเราจะจัดการ
ครับ
และถ้าเราจะสร้าง การ สันติสุขเนี่ยมันจะมีวิธีการอย่างไรบ้างนะครับ
ครับ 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 เมื่อกี้ถ้าอาจารย์ต่อท้ายด้วย ส เอ่อ การสร้างสัง สังคมสันติสุขเนี่ย ต่อท้ายด้วยธรรมาภิบาล เท่ากับว่า ไอ้ ไอ้การสร้างสังคมสันติสุขนี่มันต้องมีฐานของธรรมาภิบาลด้วยใช่ไหม?
การสร้างสังคมสันติสุขต้องมีฐานของธรรมาภิบาลถูกต้องครับ
ครับ
และที่สำคัญต้องมีความเป็นพลเมือง
อืม
คือมันเป็นชั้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 นอยู่คือธรรมาภิบาลเนี่ยก็คือหลักที่เราใช้กันอยู่หกหลักถูกไหมครับแต่ว่าจริงๆอ่ะก่อนที่เราจะเริ่มต้นไปให้เกิดธรรมาภิบาลเนี่ย
ครับ ครับครับ อือ ๆๆๆ ครับ
ต้องเริ่มที่ตัวคนก่อน
ครับ
แล้วคนที่จะต้องเริ่มได้
ครับ
ต้องเริ่มที่ตัวเราเองก่อนจากข้างในก่อน
ครับ
ต้องมีความเป็นพลเมืองพลเมืองในที่นี้เอ๊ะคืออะไรแตกต่างอะไรกับราษฎร
ครับ อืมๆ
แตกต่างอะไรกับประชาชนอย่างเงี้ยครับจริงๆถ้าเราพูดก็คือพลเมืองก็คือคนที่ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด
ประชาชนครับ อืม เอาหน้าที่
เป็น
หน้าที่เป็นตัวตั้ง
เอาหน้าที่ครับแต่ว่าไม่ไม่ใช่สรุปแค่หน้าที่อย่างเดียวนะแต่ว่าเอาเพื่อจำง่ายๆก็คือว่าเรามีหน้าที่อะไร
<laughs> อาๆ
เช่นคุณพ่อคุณแม่มีหน้าที่อะไรพระสงฆ์องค์เจ้านักการเมือง
ครับ ครับ ครับ
นักวิชาการ
ครับ
มีหน้าที่อะไร <coughs> ทำหน้าที่ตัวเองให้ดีที่สุดแล้วหรือยังเงี้ยครับ
อืม ครับ อือ ๆ ๆ
ถ้าเราทำหน้าที่ของตัวเองในแต่ละช่วงเวลาในแต่ละสถานที่ให้ดีที่สุด
ครับ
เราก็มีความเป็นพลเมืองได้นะครับแต่พลเมืองไม่ใช่แค่เฉพาะทำหน้าที่อย่างเดียว
ครับครับ อือ ๆ ๆ
อาจจะต้องเอ่อมีอีกหลายเรื่องเช่นมีสำนึกความรับผิดชอบ
ครับ อืม
ต้องมีวินัย
ครับ
ต้องเสียสละต้องเห็นกับประโยชน์ส่วนรวมเป็นต้นนะครับนั้นอันนี้คือสิ่งที่เริ่มต้นจากข้างในก่อนก่อนที่จะไปธรรมาภิบาล
ครับ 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 ครับครับ ครับ
ดังนั้นต่อให้เรามีกฎกติกาเรามีระเบียบมีกฎหมายที่ดี
ครับ
แต่ว่าถ้าเราไม่เริ่มจากข้างในมีความเป็นพลเมือง
อืม ๆ ครับ
ที่มีสำนึกความรับผิดชอบแล้วเนี่ยต่อให้เรามีกฎหมายที่ดีมีหลักธรรมาภิบาลที่ดีผมคิดว่ามันเกิดขึ้นได้น้อยมากครับ
ครับ อะฮะ ครับ ครับครับ ที่ท่านอาจารย์พูดเนี่ย อ่า บริบทที่โลกมันเปลี่ยนแปลง มันทำให้ฐานของความเป็นหน้าที่ ความรู้สึกที่จะต้องมีหน้าที่ มัน มันทำให้เกิดความอ่อนแอไหม โลกที่มันเปลี่ยนแปลง ปัจจัยสิ่งแวดล้อมเปลี่ยนแปลงรวดเร็วเนี่ย มันเป็นหนึ่งของโจทย์ของปัญหาด้วยไหม?
โลกที่มันเปลี่ยนแปลงคือ ผมก็ไม่อยากจะสรุปอย่างนั้นนะแต่ว่าบางทีเนี่ย
<laughs>
เอ่อเราอาจจะหลงลืมอะไรบางสิ่งบางอย่างไปเพราะว่าแต่ละคนเวลาโลกที่มันเปลี่ยนแปลงเราก็จะมีเป้าหมายใช่ไหม
ครับ ครับ ใช่
มีเป้าหมายบางสิ่งบางอย่าง
อืม
เราก็จะให้ความสำคัญกับเป้าหมายนั้น
อ๋อ ครับ
เมื่อเราให้ความสำคัญกับเป้าหมายนั้นอีกเป้าหมายหนึ่งเราก็อาจจะเออไม่ค่อยสำคัญอะก็ละเลยไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็ไม่ได้ว่าถูกทั้งหมดผิดทั้งหมด
ครับ ถู ถูกละเลยไป <laughs> ครับ
ดังนั้นสังคมอะอาจจะต้องมาชวนกันคุยชวนกันคิดว่า
อืม ครับ
อ่าถ้าโลกมันเปลี่ยนไปสังคมมันเปลี่ยนบริบทมันเปลี่ยนเฮ้เราอยากจะไปไหนกันดีเราอยากจะมีเป้าหมายแบบไหนชวนกันคุยแต่มันไม่ได้ยึดอยู่อย่างนั้นเสมอไปนะครับ
ครับ ครับ อืมๆ ครับครับ อืม ๆ ๆ ครับ
เหมือนกับว่าเอ่อถ้าเป็นหลักคณิตศาสตร์เนี่ยหนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสองเสมอ
อืม ครับ ๆ
แต่วันเนี้ยเรากำลังอยู่กับสังคมทำงานอยู่กับคน
อืม ๆ ครับ
หนึ่งบวกหนึ่งบางทีมันเท่ากับสามนะมันเท่ากับสี่ก็ได้หรือบางทีมันเท่ากับครึ่งหนึ่งก็มีนะเออ
ครับ ครับ อย่างนี้ปัญหาเนี่ย ไอ้ที่สังคมยังคงเกิดปัญหาเดิม เพราะว่า อ่า ขาดคนชี้นำหรือเปล่า?
จริงๆ ถ้าเราจะพูดถึงเรื่องการแก้ปัญหาความขัดแย้งนะ
ครับ
การอ่าอ่าเสริมสร้างสังคมสันติสุข
ครับ
ประเด็นอย่างหนึ่งคือเราต้องไม่ชี้นำ
อ๋อ
แต่เราชี้แนะ
ชี้แนะ แต่ต้องมีผู้นำในการชี้แนะ
อ่าต้องมีชี้แนะชี้แนะ
อืม
เพราะบางทีเราเอ๊ะมันไปไม่ถูกอะ
อา ๆ ๆ
ความจริงสังคมไม่ต้องการใช้ความรุนแรงแต่ว่าบางทีหาทางออกไม่ได้
ครับ
ไม่รู้จะไปทางไหน
สังคมขาดบุคลากรในการชี้แนะมากไหมครับ?
จริงๆสังคมมีความรู้นะ มีความรู้แต่ว่าไม่มีพื้นที่ อย่างเช่นบางคนเนี่ยมีความรู้มีความสามารถ แต่ว่าทำยังไงดีล่ะ
เออ
ที่จะรวมพลังกันได้
อืม ๆ
คนหนึ่งเนี่ยเขาเขาอยากออกมาหรืออยากจะแสดงทำอะไรเพื่อสาธารณะ
อืม ๆ ครับอืม
แต่ว่าพื้นที่มันไม่มีอ่ะ
อืม
มันก็เลยจะเรียกเป็นภาษาบ้านๆก็คือมันก็เฉาอ่ะมันก็เหี่ยวมันก็ถอยหลังกลับไปอ่ะ
ครับ
แต่ถ้าเราเปิดพื้นที่และให้คนที่มีความคิดที่อยากจะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างเพื่อส่วนรวมเนี่ยนะครับก็ได้อย่างนี้นะครับ
ครับ ครับ
ดังนั้นกลับมาประเด็นอย่างที่บอกครับคือคือชี้นำเนี่ยก็ไม่ได้บอกว่ามันผิดนะ
อา
อ่าแต่ว่าสังคมอ่ะคนอ่ะไม่ชอบ
อืม
ไม่ชอบให้สั่งครับไม่ชอบให้ชี้นำแต่ถ้าชี้แนะและใช้การเปรียบเทียบเนี่ย
อืม อืม ๆ
อันเนี้ยก็จะให้เข้าใจธรรมชาติของคนเขาก็จะมีความรู้สึกว่าโอเคเป็นเขาเป็นต้นคิด
ครับ
ก็สามารถที่จะ
ครับ
ไปดำเนินการต่อ
เพราะถ้าอาจารย์พูดว่า เรื่องของเวทีเนี่ย อาจจะเขาขาดโอกาสในเรื่องของเวทีเนี่ย อันนี้ก็เป็นปัจจัยหนึ่งเหมือน เหมือนกันหรือเปล่าครับ ที่ทางสถาบันพระปกเกล้าต้องดีไซน์หรือสร้างหลักสูตรเพื่อมีสนามให้
อันนี้ถูกต้องเลยครับเพราะว่าเรามองว่าคนที่มาเข้ารับการอบรมเนี่ย
ครับ
เป็นคนที่มีความประสบความสำเร็จมาแล้ว
มองกลุ่มเป้าหมายยังไงที่จะเข้ามาเนี่ย
กลุ่ม กลุ่มเป้าหมายคือหลักสูตรเนี้ยหลักสูตรประกาศนียบัตรชั้นสูงการเสริมสร้างสังคมสันติสุข
ครับ ครับ
เราก็มองกลุ่มเป้าหมายของผู้บริหารระดับสูง
อืม
ซึ่งในกลุ่มนี้ก็มีตั้งแต่ตัวแทนของภาครัฐ
หลากหลายเลย
ภาครัฐหลากหลายภาคเอกชน
ครับ ครับ
ภาคประชาสังคม
อืม ๆ ๆ
มูลนิธิสมาคมต่างๆเนี่ยมารวมกัน
ครับ ครับอือ ๆ ๆ
เราก็เปิดพื้นที่อย่างที่บอกครับ
ครับ ๆ
เรามีความเชื่อมั่นว่าบุคคลเหล่านี้ มีความรู้มีความสามารถมีประสบการณ์
ครับ
ถ้าเราเปิดพื้นที่ให้แต่ละท่านเนี่ยที่มาอยู่ร่วมกันประมาณ เก้าสิบ คนเนี่ยนะครับ
ครับ
ได้มาเอาความรู้ความสามารถ
อือๆ
มาพูดมาคุยมาแลกเปลี่ยนกัน
อือ ๆ
แล้วนำไปสู่สังคม
ครับ
อันนี้คือเป้าหมายครับ
ครับ
ไปแก้ปัญหาไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องของ อ่า ความเหลื่อมล้ำก็ดี
อื
เรื่องของปัญหาความขัดแย้งก็ดี
อ ๆ
หรือเรื่องอะไรก็ดีเนี่ย
อือ ๆๆครับ
มันจะเป็นพลังที่ต่อยอดครับ
คนที่หลากหลายมา แล้วก็มาเรียนหลักสูตรเนี่ย มันต้องละลายก่อนหรือเปล่าครับ ก กว่าจะให้เขานับสองในการมานั่งแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน
ถูกต้องครับ เพราะว่า เก้าสิบ คนก็เท่ากับหนัง เก้าสิบ เรื่อง
โอ้ <laughs> เป็นเป็นโจทย์ที่หนักของ
อาเท่า
ส เอ่อของหลักสูตรนะครับ
ถูกต้องครับ เอ่อ แล้ว อ่า แล้วอย่างที่ผมบอกว่าทุกคนน่ะมี
<laughs>
มีความสำเร็จมาแล้วมีความเก่ง
ครับ
เอาพูดกันตรงๆ
อาจจะคนอีกอีกมุมหนึ่ง
เพราะฉะนั้นเมื่อเก่งต่อเก่งมาเนี่ยใช่ไหมเอ่อ
ครับครับ
สิ่งสำคัญก็คือทำอย่างไรให้เขาได้เรียนรู้กันก่อน
อืม
ต้องละลายพฤติกรรมกันก่อน
ต้องถอดหัวโขน
ต้องถอดหัวโขนครับว่าวันนี้เรามาอยู่ตรงนี้นะ
อืม
ท่านอาจจะอยู่ในที่ทำงานของท่าน
ครับ
ท่านเป็นเบอร์หนึ่งท่านเป็นผู้บริหารใหญ่มากเลย
เอ อ ๆ ๆ ครับ
แต่เมื่ออยู่ที่รั้วของสถาบันพระปกเกล้า
อือๆครับอืม
โอเค เราต้องถอดหัวโขนแต่เมื่อถอดหัวโขนเนี่ยเรามีพันธกิจ
ครับ
เรามีบทบาท เรามีเป้าหมายว่าเราจะทำอะไรร่วมกันครับ
อือ ๆ ๆ ๆ
ดังนั้นสิ่งแรกเลยเนี่ยก็คือต้องละลายพฤติกรรมกันก่อน
อือ ๆ
คำว่าละลายพฤติกรรมในที่นี้ก็คือทำให้เราเรียนรู้กันว่า
ครับ
เอ๊ะ หนังเรื่องนี้เรื่องอะไรเนาะ เป็นยังไงเนาะ
เออ
มีที่มาที่ไปยังไงเนาะ
ๆโย โยนประเด็นให้เขาใช่ไหม
เอ่อ แล้วก็แลกเปลี่ยนกันเห็นไหมครับ
<laughs> ครับๆ <chuckles>
นั่น นั่นคือสิ่งแรกที่ ที่เราต้องทำครับ
ครับ ๆ ก็เรียกว่านอกจากละลายแล้วเนี่ย เป้าหมายของความสำเร็จของหลักสูตรเนี่ย ตอนจบเนี่ยมันมีเรื่องราวเป็นยังไงอะ?
เป้าหมายที่เราอยากเห็นก็คือเราอยากเห็นคนที่มาอบรม เก้าสิบ คนเนี่ยนะฮะต่อรุ่นเนี่ย
ครับ ครับ
รวมตัวกัน
อืม สามารถรวมตัวกันได้
รวมตัวกันทำอะไรทำเรื่องดีๆเพื่อสังคม
ครับ อย่างนี้ก็ต้อง ระหว่างทางก็ต้องมี ให้เขามีประสบการณ์ในการ เอ่อ สร้างกิจกรรมที่ ที่ ที่เกี่ยวข้องเรื่องของการบริหารความขัดแย้งด้วย
ใช่ครับ ก็คือในระหว่างทางเนี่ย เอ่อ เราก็จะมีเรื่องขององค์ความรู้
องค์ความรู้
แน่นอนองค์ความรู้
อาต้องนับ หนึ่ง องค์ความรู้ก่อน
อ่า องค์ความรู้เรื่องของ เอ่อ ประชาธิปไตยก็ดีเรื่องของความขัดแย้งก็ดี
อาครับ
เรื่องการมีส่วนร่วมก็ดี
ครับ
เรื่องบริบทสังคมไทยสังคมโลกทั้งหมดเลยองค์ความรู้
ครับ อือ ๆๆ
คือ knowledge
ครับ
แน่นอนอีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของ skill
ครับ
ต้องให้มีทักษะ ถ้าเกิดความขัดแย้งแล้วจะพูดจะคุยกันอย่างไร
ครับ อืม
จะฟังกันอย่างไร
อืม
จะแก้ปัญหากันอย่างไร
ครับ ครับ
และแน่นอนที่เราวัดกันอยู่ก็คือเรื่องของเจตคติ
อือๆ
อันเนี้ยเป็นไม่ว่าเราจะจัดอบรมอะไรเนี่ยความรู้ทักษะเจตคติเป็นสิ่งสำคัญ แต่อีกเรื่องหนึ่งที่ดร.พีได้พูดก็คือเรื่องของให้เขาลงมือทำ
อืม
มันจะครอบอยู่ในสามวงนี้ครับ
อือ ๆๆแอกชัน
เขาต้อง action เขาต้องลงมือทำ
อือ ๆ ๆ
ดังนั้นระหว่างทางนั้นเนี่ยเราก็จะมีการมอบโจทย์ให้
อือ ๆ
ให้รวมกลุ่มกัน
ครับ
แล้วก็ไปทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลง
อืม
เช่นเราบอกว่าเรามีปัญหาเรื่องความเหลื่อมล้ำนะ
ครับ
เอ๊ะ เรารวมกลุ่มกัน สิบ คน สิบห้า คน เราจะไปแก้ปัญหาความเหลื่อมล้ำนี้ได้อย่างไร
อืม อือๆอา
มันอาจจะไปแก้ไม่ได้ทั้งหมดหรอกแต่อย่างน้อยให้มันลด ลดลงมานิดหนึ่งลักษณะอย่างนี้นะครับ
อือ
หรือแม้แต่ว่าวันนี้สังคมเรา เอ่อ มีปัญหาเรื่อง
ครับ
เอ่อ ช่องว่างระหว่างวัย
อืม
เราจะทำอย่างไรกันดีใช่ไหม
เออ แล้วเป็น เป็นโจทย์ใหญ่เหมือนกันช่องว่างเรา <laughs>
เออคือเป็นโจทย์ใหญ่นะ ช่องว่างระหว่างวัยนะนะ อ่า หรือเรามีปัญหาเรื่องสังคมที่ยังไม่ค่อยเข้มแข็ง สังคมที่ยังมีปัญหากันอยู่ซึ่งผมบอกว่ามันเป็นเรื่องธรรมดานะแต่ว่าเมื่อมีปัญหาแล้วเราจะเดินหน้าต่อไปอย่างสันติวิธีได้อย่างไร
ครับ ครับ อืม
ทำให้เป็นสันติวิถีได้อย่างไร
ครับ
และทำให้มันเป็นวัฒนธรรมได้อย่างไร
อืม ๆ
ดังนั้นระหว่างทางเนี่ยเราก็จะค่อยๆเติมเรื่องความรู้เรื่องทักษะแล้วให้เขาลงมือทำ
ครับ อืม
แล้วก็คาดหวังว่าเมื่อสิ้นสุดแล้วเนี่ย
อือ ๆ ๆ
หลักสูตรก็จะมีชุดองค์ความรู้ อาจจะเป็นเรื่องของนโยบาย
อือ ๆ
อาจจะเป็นเรื่องแนวทางเพื่อเสนอต่อสาธารณะครับ
ครับ อ๋อ ครับ แล้วมีทำบทสรุปที่เสนอต่อ ส สภาด้วยไหมครับเนี่ย?
เราก็ถ้าเรื่องอะไรที่เกี่ยวข้องกับหน่วยงานไหนนะครับ
ครับ ครับ
เราก็จะส่งไปเป็นลักษณะของข้อเสนอเชิงนโยบาย
อ๋อ ข้อเสนอเชิงนโยบาย
นะครับ
ผมฟังดูในเรื่องของสังคมปัจจุบันเนี่ย <tsk> มันต่างอดีตเยอะ แล้วก็ เอ่อ หนึ่งในเรื่องของเครื่องมือในการสร้างให้ได้รู้จัก เอ่อ สังคมสันติสุขเนี่ย นอกจากผู้บริหารระดับสูง แต่พื้นที่ของสังคมไทยมัน มันกว้างมากเหลือเกินเนี่ย แล้วก็มันเยอะเนี่ย ความเพียงพอใน ในการที่จะสร้างตรงนี้เนี่ย คิดว่ามัน มันจะเป็น เป็นโจทย์ที่หนักอยู่หรือเปล่า?
ต้อง ก็ต้องพูดกันตรงๆว่ามัน มันใหญ่ มันกว้างอย่างที่ดอกเตอร์พีพูดนะครับ
ครับครับ ครับครับ
เอ่อ แต่ว่าถ้าเราทำอย่างต่อเนื่องอย่างที่บอกนะครับ
ครับ ครับ
คือวันนี้มันเป็นโจทย์ใหญ่ เป็นโจทย์ที่กว้าง แล้วทำก็ไม่สิ้นสุด
ครับ
เพราะ
อืม
มันวนอยู่ตลอด
ครับ
มันเป็น มัน มันก็จะวนอยู่อย่างนี้แหละครับ
อือๆ อือๆ
แต่เราจะลดได้ยังไง คือ เอา ผม ผมเรียนอย่างนี้ก่อนครับว่า เอ่อ เห็นต่างความขัดแย้งเกิดขึ้นได้ แต่เมื่อความขัดแย้งเกิดขึ้นแล้วต้องไม่ใช้ความรุนแรง
อืม อืม
อันนี้คือหัวใจ
ต้องไม่จบที่ความรุนแรง
ต้อง ต้องไม่ใช้ความรุนแรงในการแก้ปัญหา ไม่ว่าจะเป็นทางกายทางวาจาหรือแม้แต่ใจ
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นเมื่อมันเกิดขึ้นเนี่ย โอเค เรา เราอาจจะบอกว่าลดความรุนแรง
อือ ๆ
ลดไม่ให้ใช้ความรุนแรงอย่างเงี้ยครับ
อืม
แต่ความขัดแย้งเนี่ย มัน มันเกิดขึ้นอยู่แล้วนะครับ
ครับ
ดังนั้นถ้าจะทำให้เกิดขึ้นนะครับ อย่างที่ผมได้นำเรียนก็คือตัวเราเองก่อน ตัวเราต้องเริ่มที่ตัวเราเองก่อนครับเราต้องเชื่อมั่นก่อนว่าสันติวิธีหรือปัญหาที่เกิดขึ้นสามารถแก้ได้ก่อน
ครับ ครับ อืมๆครับ
มันต้องมีทางออกครับ
คือปัจจุบันใน ถ้าพูดถึงไอ้ข้อเท็จจริงเนี่ย สภาพของครอบครัวค่อนข้างที่จะอ่อนแอไม่เหมือนอดีต ตรงนี้ก็เป็นความเปราะบางอย่างหนึ่งเหมือนกันใช่ไหมครับ นั้นถ้าเป็นไปได้ไหมครับว่านอกจากการดีไซน์หลักสูตรของสถาบันพระปกเกล้าเนี่ย ไอ้ เอ่ ฐานฐานรากหญ้าทั้งหลายเนี่ย มันมีความเป็นเป็นไปได้ไหมครับที่จะเอาหลักสูตรพวกนี้ไปให้เยาวชนเนี่ยได้ได้มีการเรียนรู้
เป็นไปได้ครับจริงจริงๆแล้วสถาบันพระปกเกล้าก็ทำเกี่ยวกับเยาวชนมา
อ๋อมีโปรเจกต์ อ๋อ
คู่ขนานกับหลักสูตรผู้ใหญ่มาโดยตลอดนะครับ
อ๋อ
เช่นเรามีหลักสูตรในการจัดการความขัดแย้งสำหรับเยาวชนอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
และล่าสุดผมนำเรียนดรพีว่า
ครับ
สักสองปีที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
เราจะเห็นว่าจริงๆไม่ใช่สองปีหมายความว่าสองปีนี้เพิ่งกำลังทำโครงการที่เรียกว่าสันติวัฒนธรรมในสถานศึกษา
ครับ อืม
แต่ว่าเหตุที่ทำตรงนี้เนี่ยก็จะโยงไปเรื่องของเด็กอาชีวะ
อืมๆ
ที่ทะเลาะกันตีกันอะไรซึ่งมีมานานมากแล้วนะครับ
ครับ ครับ อืม ครับ
คือเราก็พยายามมุ่งเน้นทำโครงการขึ้นมาชื่อว่าสันติวัฒนธรรมในสถานศึกษา
อืม
เราอยากเห็น คำว่าสันติวัฒนธรรมในสถานศึกษาคือเป็นวัฒนธรรมแห่งการไม่ใช้ความรุนแรงในทุกรูปแบบ
อืม
อันนั้นคือวัฒนธรรมที่หนึ่ง
ครับ
วัฒนธรรมที่สองก็คือวัฒนธรรมแห่งการเคารพในความแตกต่างหลากหลาย
อืม
ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายเชื้อชาติสัญชาติหรือความคิดอะไรก็แล้วแต่นะครับ
ครับ
และสิ่งที่เราเห็นในสุดท้ายก็คือวัฒนธรรมแห่งการสานเสวนาฟังซึ่งกันและกันและตัดสินใจโดยใช้ฉันทามติครับ
ครับ
เราอยากเห็นสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นดังนั้นเราก็เลยทำโครงการนี้
ครับ อืมๆ
จัดอบรมนะครับให้กับเครือข่ายของนักศึกษาสถาบันพระปกเกล้า
ครับ
ซึ่งเขาทำงานหรือเป็นผู้อำนวยการอยู่ในวิทยาลัยอาชีวะต่างๆ
อ๋อเราเราโฟกัสตรงที่วิทยาลัยหรืออาชีวะอะไรแต่ว่าไม่ได้โฟกัสกับระดับกระทรวงนโยบายใช่ไหมครับ
เอ่อเราเราได้มีการไปนำเสนอครับซึ่งซึ่งเดี๋ยวผมจะเล่าให้ให้ฟังต่อว่า
อ๋อครับ ครับๆอาๆ
เริ่มต้นเราต้องทำก่อน ทำให้เห็นก่อน
อาครับ
เราจัดอบรมกับเครือข่ายของเราให้องค์ความรู้เรื่องของเอ่อการป้องกันการจัดการการสร้าง
ครับ อืม ครับ ครับ
สันติสุขนะครับ
อืมครับ
ให้กับโรงเรียนให้กับคุณครู
อืม
แล้วก็ให้คุณครูเนี่ยนะครับไปขยายต่อกับเด็กนักเรียนอาชีวะ
ความจริงครูคุณครูก็เป็นโจทย์หลักนะ
คุณครูเป็นโจทย์หลักเลยครับ คือต้องควบคู่กันไปทั้งผู้บริหาร
<laughs> อาๆครับ
สถาบันการศึกษาคุณครูแล้วก็นักเรียน
ครับ ครับ
และภายรอบ
ครับ
สถาบันการศึกษาด้วยเวลามองเราจะมองเป็นองค์รวมทั้งหมดนะครับ
อืมๆ อ๋อมององค์รวมอืม
องค์รวมทั้งหมดแต่ว่าก็คือต้องต้องทั้งหมด ก็คือเมื่อเราจัดอบรมเสร็จแล้วเนี่ยก็ให้องค์ความรู้เขาแต่เราไม่ได้ไปสอนเขา คือเราไปชวนเขาไปกระตุกกระตุ้นเขา
อืมๆ
แล้วก็ชวนเขาให้เปิดพื้นที่เหมือนกันคล้ายๆกับหลักสูตรผู้ใหญ่
เออๆครับ
เปิดพื้นที่ให้เด็กเด็กเขาจะได้เอาพลังที่เขามีอยู่เนี่ยครับ มาแสดงออกด้วยเรียกว่าในสิ่งที่ที่อยากให้มันเป็นอ่ะ
อืมๆๆ
เขาก็จะรู้สึกภาคภูมิใจในตัวเอง
อืม
เมื่อเราทำตรงนี้นะครับที่ขออนุญาตนำเรียนก็คือวิทยาลัยกาญจนาภิเษกสมุทรปราการ
อืม
กับ วิทยาลัยเทคโนโลยีภาคตะวันออก
ครับ
ซึ่งเด็กนักเรียนเยอะมากนะ
อืมๆ
แล้วก็มา อ่า อบรมแล้วให้เขาเนี่ยไปคิดโครงการ
อืม ๆ
แล้วก็ไปทำเพื่อสาธารณะ
ครับ
เมื่อเราทำเสร็จเราก็มาประมวลมาประเมินดู เราก็ได้รูปแบบมาครับเอาไปเสนอทางกระทรวงศึกษาครับ
อือ ๆ ๆ อ๋อ
ตอนนี้กระทรวงก็สนใจกำลัง
ครับ
ทำรายละเอียดร่วมไม้ร่วมมือกันทำ
อา ๆ ๆ ๆ
มันต้องเป็นในระดับนโยบายครับ
คือเรียกว่า ระ ระบบการศึกษาเนี่ยมันต้อง ต้องปรับตัว ถ้าบริบทโลกที่เปลี่ยนแปลงพอสมควร
ใช่ครับ
ทัศนะของเด็กรุ่นใหม่เนี่ยมันก็เปลี่ยนแปลงไปเยอะ
แน่นอน
ครับ
<chuckles> บริบทเปลี่ยนครับ
<laughs>
เวลาเปลี่ยนสถานการณ์เปลี่ยน เอ่อ การให้คุณค่าในสมัยดร.พี
ครับ
กับผมนี่ก็อาจจะต่างกันแล้วนะ อ่า <laughs> หรือใกล้เคียงกันก็ได้นะ <chuckles>
<laughs>
กับน้องๆรุ่นใหม่ใช่ไหม
เออๆ ครับ
Generation X Y Z อะไรเนี่ยก็ว่าไปก็แตกต่างกันเพราะฉะนั้นจริงๆก็ไม่ได้บอกว่าใครถูกทั้งหมดแล้วก็ผิดทั้งหมดแหละ
ครับ ครับ
แต่ต้องฟังกันฮะต้องฟังกันนี้ครับ
เออนี่ นี่คือปัญหานะ <chuckles> เรื่องของหัวใจการรับฟังเนี่ย
ฮะ
คน คนรุ่นก่อนเนี่ยค่อนข้างจะมีน้อยใช่ไหม วัฒ วัฒนธรรมหรือความรู้สึกของความเป็นผู้ใหญ่ว่าอาบน้ำร้อนมาก่อนเนี่ย ไอ้กระบวนการรับฟังเลยมีน้อยกว่า
<chuckles> คือ คือถ้าเราจริงๆฟังมันค่อนข้างฝืนนิดหนึ่งอะ ฝืนธรรมชาติอะใช่ไหม แรกๆนะ
มันเป็นเรื่องของทักษะเหมือนกันนะ <laughs> ไม่ฝึกยังไงก็ไม่เกิด <laughs>
มันเป็นทักษะที่ต้องฝึกครับ มันต้องฝึกครับ ไม่ ไม่ฝึกไม่ได้ครับ ก็คือว่า เอ่อ เราอยากพูดอะ
ครับ
เราอยากพูด เราอยากพูด แล้วยิ่งถ้า
ครับ
ถ้ามีใครพูดที่ไม่ถูกใจเราอะ
อา
เราจะทนฟังไม่ค่อยได้ครับเราจะต้องสวนเข้าไปทันทีครับ
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นสิ่งแรกเนี่ยที่ ที่เราต้องทำคือฝึกฝนก่อน
อืม ๆ
คือใน ในพูดถึงทักษะที่เราเรียนก็ได้ อ่า หลัก อ่าหลักสูตรเสริมสร้างสังคมสันติสุข
อา
ในชีวิตจริงของเราเนี่ยเรามีทักษะเยอะนะครับ
ๆ ครับ
แต่ที่ใช้อยู่บ่อยๆเนี่ย ตั้งแต่ตื่นนอนตอนเช้าจนนอนเนี่ย
ครับ
มีสามทักษะใหญ่ๆ
อืมๆ
หนึ่ง สื่อสาร
สื่อสาร
สื่อสารไม่ใช่การพูดการฟังการถามการกล่าวทวน ถูกไหมฮะ
อืมๆ ๆใช่ ๆ
ทักษะที่สองก็คือเรื่องของการเจรจา
อา
ต่อรองเนี่ยจะตื่นไม่ตื่นจะกินไม่กินจะไปไม่ไปใช่ไหมถูกไหมครับ
อา ๆ ครับอือ ๆ ๆ
เนี่ยทั้งวันเลยครับ
ครับ
เอ๊ะวันนี้จะมาไม่มาจะไปไม่ไปจะจะซื้อไม่ซื้อใช่ไหมฮะ
อาๆ ๆ ๆๆครับ
ทักษะที่สามคือการตัดสินใจครับ
อืม อันนี้สำคัญเลยนะการตัดสินใจ
น่าสำ สำคัญนะ ประเด็นก็คือว่าถึงเวลาตัดสินใจไม่ยอมตัดสินใจ
<laughs> เออ อา
แต่เขาบอกอย่าพึ่ง โดยเฉพาะการแก้ปัญหาความขัดแย้ง อย่าพึ่ง อย่าพึ่งด่วนสรุป อ่าอย่า
อืม
jump into the conclusion
ครับ
แต่รีบร้อนซะอย่างนั้นครับ
ครับ
อันนี้คือสามทักษะแต่ผมกลับมาเรื่องทักษะแรก
ครับ อา
ทักษะการสื่อสารสำคัญสุดฟังครับ
ครับ ครับ
คือฟังฮะ ฟังแล้วเราจะรู้เลยว่า อ่า ดร.พีกำลังคิดอะไร
เออ
ผมกำลังคิดอะไร
อา
แต่ไม่ได้หมายความว่าฟังแล้วมันจะแก้ปัญหาได้นะ
ครับ
แต่ต้องฟังซึ่งกันและกัน นั่นหมายความว่าเมื่อผมพูด ดร.พีฟัง เมื่อ ดร.พีพูด ผมฟัง ก็หมายว่ามีการพูดและมีการฟังกัน และฟังอย่างลึกซึ้งนะ
มันเป็นฐานข้อมูลของการตัดสินใจ
ใช่ครับ
อืม
และอย่าเพิ่งด่วนสรุปครับ
ครับ อืม โอ้โฮ กำลังคุยสนุกเลย
<laughs>
เวลาถูกขโมยแล้ว <chuckles> อยาก อยากจะให้ท่าน เอ่อ ผอ. ฝากถึงท่านผู้ชมเรื่องบทบาทของสำนักสันติวิธีปัจจุบันช่วยตอบโจทย์ต่อสังคมหรือเชิญชวนยังไงเชิญเลยครับ
ครับวันนี้เอ่ออย่างที่ผมนำเรียนครับว่าความขัดแย้งเป็นเรื่องปกติธรรมดานะครับแต่เมื่อความขัดแย้งเกิดขึ้นแล้วเนี่ย ก็เราต้องใช้สันติวิธีในการแก้ปัญหาครับสันติวิธีเนี่ยไม่ใช่การยอมจำนนนะครับแต่เป็นการเผชิญกับปัญหา เอ่อเผชิญกับปัญหาว่าเรามีปัญหาอะไร เราต้องเอ่อจริงจังนะครับเอาจริงเอาจังกับปัญหาแต่ถ้าเป็นเรื่องของคนเนี่ยเราต้องให้เกียรติกันเราต้องเคารพกันสิ่งสำคัญก็คือเราต้องมีความเห็นอกเห็นใจกันเป็นฐานนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยทางสำนักสันติวิธีและธรรมาภิบาลสถาบันพระปกเกล้าก็พยายามที่จะผลักดันแล้วก็ให้องค์ความรู้นะครับในสิ่งเหล่านี้แล้วก็เปิดพื้นที่ให้กับสาธารณะได้มาร่วมแลกเปลี่ยนกันเพื่อนำไปสู่การตัดสินใจที่ดีที่สุดของสังคมครับ
ครับ ท่านผู้ชมครับ วันนี้รายการคิดดีสังคมดีได้นำประเด็นที่น่าสนใจ แล้วก็ช่วยตอบโจทย์ให้สังคมได้มีช่องทางวิถีหรือเครื่องมือที่จะนำไปสู่สังคมสันติสุขได้ วันนี้ต้องขอขอบพระคุณท่านผอ.ศุภณัฐเป็นอย่างมากนะครับ มีโอกาสทางรายการก็จะเชิญมาสนทนาเพื่อจะ
ขอบพระคุณครับ
อย่างน้อยก็ให้ท่านผู้ชมได้เห็นเครื่องมือใหม่ๆที่เป็นประโยชน์ ท่านผู้ชมครับ รายการคิดดีสังคมดีจะพบกับท่านผู้ชมทาง สถานี TNN2 True Vision เจ็ดแปดสี่ True ไอ ดี หรือว่า Facebook หรือ Instagram แล้วก็ YouTube วันนี้ต้องขอกราบลาท่านผู้ชมแต่เพียงเท่านี้ ขอบพระคุณมากครับ
สริน บ้านเดี่ยวแบรนด์ใหม่ จากสิงห์เอสเตท